เปิดหัวมาก็ตกเป็นสำรองเลยครับ part ที่แล้วถือว่าทำผลงานได้น่าพึงพอใจสำหรับผมนะครับผม เกมเจอกับอาร์เซนอลครึ่งแรกเซฟมือแตก ครึ่งหลังโดนฟรีคิกแบบไม่น่าโดน แล้วก็โดนจุดโทษแบบไม่น่าโดนครับผมทำให้โดนเปลี่ยนออก ไม่เป็นไรสำรองเกมนี้ก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวลุ้นเกมหน้ากัน ตอนนี้ทีมนำอยู่ศูนย์ต่อหนึ่งจากทางด้านของโมซาร่าสกอร์จบที่ แล้วเกมต่อไปถ้าจะไม่ผิดเป็น เอฟ เอ ครับกับลีดครับผมเดี๋ยวเราไปเช็คกันอีกที นี่ไง ใช่จริงด้วยครับผมเป็นรอบ quarter final แล้วนะครับ อย่างน้อยอ่ะพรีเมียร์ลีกไม่ได้อ่ะ มาได้ เอฟ เอ ครับกับคอนเฟอเรนซ์ก็ได้เป็น double แชมป์ก็โอเคแล้วนะ ไม่ได้กลับมาเป็นตัวจริง ผ่านได้อยู่มั้ง ตอนนี้เสมอศูนย์ศูนย์อ้าวเต็มที่แล้วจบยังไงครับ โอเคโอ้โหนาทีที่ แปดสิบสี่ จากโคดี้กักโปหนึ่งต่อศูนย์ตอนนี้ทีมที่ผ่านเข้ารอบนะ มีแมนซิตี้สเปอร์เชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลเป็นทีมจาก top six เดี๋ยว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  training ได้ปะอย่าบอกกูนะว่าเรียบร้อยครับผม โอ้โหผ่านแน่นอน แล้วไอ้หลงมายืนบังไฟอีกแล้วสามต่อศูนย์ในช่วง หกสิบ นาที จบเท่าไหร่ห้าต่อหนึ่งครับผม โอเค สกอร์รวมเจ็ดต่อสามผ่านเข้ารอบ นี่มึงเก่งแค่แอนฟิลด์เหรอ อะไรลูก อ๋อ อยากมาหาพี่ๆเขาอ่ะหวัดดีก่อน วันนี้ผมมากวนพ่อ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วครับสวัสดีครับ ต้องขออะไรต้องขออะไร กดไลค์ subscribe ให้พ่อผมด้วยนะครับ อยากเห็นผมมาดื้ออย่างนี้บ่อยๆไหมล่ะ <laughs> อย่าบ้าเลยเราอะอยากกินหัวมึงจริง มาอยู่กันที่แอนฟิลด์ครับผม มูฮัมเหม็ดซาร่านำทัพ ตอนนี้เป็น top scorer ของลีกที่ ยี่สิบสอง ประตู และดูอย่างนี้มีโอกาสจบเร็วๆนี้ครับผม ไม่น่าเกิน part ที่ ห้าสิบห้า line-up ของเราเกมนี้มีเปลี่ยนแบ็กซ้ายครับผม เป็นใครไม่รู้จักครับ แล้วก็ที่เหลือยังเหมือนเดิมทั้งหมด ดูนี่ดีกว่าครับผม วัตฟอร์ด ทีมต้นสังกัดเก่ามีใครกันบ้าง อืม เหมือนแทบจะไม่รู้จักเลยปะเล่นระบบสี่สองสามมีอ้าวทาวากุสะคุโบะกองหน้าหมายเลขเก้าแล้วปาดอุ้ยสวยเลยคนนี้กักโปกักโปไปดึงเข้าซ้ายซะแล้วไงแล้ว โอเค โมซาร่าขวาไหมไม่ครับพิงอยู่พิงอยู่ของบังโมบังโมเข้าขวาไม่ได้บังโมดึงแล้วลีลาเยอะไปหน่อย ตั้งใจเล่นกันหน่อย แล้วได้ครับผม โอเคบูซิโอบูซิโอของบอลบูซิโอของบอลพิงแล้วให้ที่บังโมบังโมดึงเข้าเขาแล้วโอเคได้อยู่มาแล้วได้สายใหม่ครับผมได้โคดี้กักโปบอลพิงของเอ่อบิซิโออ่ะแล้วดูครับผมสุดท้ายให้ที่กักโปซัดไม่ต้องจับเลยลองช่องโอ้โหกูโบอย่าให้เขาพลิกโอเคแล้วสวยครับผมเอ้ยแล้วโอเคเขายิงไหมไม่ยิงนุยนุยเดินชิดเลยโอ้ไม่ง้างว่ะบางทีมันก็เล่นไม่ยิงกูเลยอ่ะโอเคเดินชิดนั่นแหละสวยมากครับบิซิโอสวยแล้วบอลคองโอเคได้อยู่ไม่เป็นไรคองบอลไปเรื่อยแล้วซาร่าวิ่งแล้วออกซ้ายกักโปพลิกพลิกแล้วซัดเลยพลิกแล้วไม่ซัดครับบังโมเอาเข้าขวาแล้วโมบอกจะยิงซ้ายแล้วยัดขวาโอ้โหได้โอเคได้อยู่ได้อยู่ขึงขึงต่อครับมาแล้วบังโมปล่อยยังไงอุ้ยพลิกเข้าซ้ายได้ไม่ยิงบังโมโมสา โอกาสสองครั้งสองประตูครับผมแล้วเป็นบังโม ดูจังหวะพิงแล้วผมคิดว่าจะซัดซ้ายแล้วโมซาร่ามันหุบเข้าตรงกลางสวยมากเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ชิวๆแล้วกันดูจากทรงแล้วไปครับผมคนที่กักโปกักโปกักโปแล้วอย่างนี้โอ้โห มึงก็ไม่เลี้ยงเข้าประตูไปเลยล่ะนั่นไงคูโบเล่นขวา อืมลองตรงกลางลองตรงกลางโอเคสวยบี้เลยบี้มาเลยบี้มาเลย ลองตรงกลางนะสวยครับคูโบคูโบพิงแล้วเดินหน่อย นุยกัดนุยกัดมาบล็อกนุยกัดบล็อกสวยแล้วถอยถอยถอยนุยโอเคกลับตำแหน่งนั้นอุ้ยดีมันไม่ง้างแล้วชี้เลยชี้เลยนุยกัดโอ้โห สองเซฟ บอลยาวอีกอุ้ยนุยกัดออกได้ปะแล้วนุยโอ้ยเอาพลาดเดินเลยเดินเลยเดินเลยระวังครับคูโบ โอเคแล้ว นุยมาเฮ้ยโอเคสวยแล้วเคลียร์อู้ย โอกาสสุดท้ายบังโมโมซาร่าโยกซ้ายสวยมากบัง โอ้โหแล้วสวยเลยตัวไหนตัวไหนตัวไหนไม่รู้สัตว์ยัด ยัดนี้เลยเหรอ ไปโอกาสสุดท้ายทดลองไปเจ็บครบแล้วด้วยกักโป เสาสองนะเสาสองนะไปเสาแรกครับผมเหมือนไม่ได้ฟังกูแล้วได้มง นานๆจะเห็นโบซาร่าได้ชอบมงหรือกาดเดินคุยเลยสัตว์สัตว์ <laughs> อ่านปากอ่านปากพวกมึง <laughs> เรื่องส้นตีนนี่ไว้ใจกูได้เลย บอลยาวเล่นได้เล่นได้เล่นได้นั่นแหละสวยมากครับโรเมโร แล้วตัดได้ไหมอุ้ยสวยเลยโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้แล้วขวา จังหวะผิดพลาดเองครับผมดูแล้วโอ้โหห้าสิบห้าสิบใส่ล่วงเลยครับแล้วดูได้ซัดเต็มข้อ ดูช่องดูช่องดูช่องเพื่อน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 ไม่ปล่อยง่าย โอเคกูบอกมาแล้วเอ้ยเอ้ยชิดมาเลยไล่มาเลยไล่มาเลยนั่นแหละค่อยๆไม่พ่นไม่พ่นไม่พ่น เอาคูโบอยู่อยู่สวยครับแล้วเดินให้หน่อย เดินให้หน่อยนั่นแหละ เดินอีกเดินอีกเดินอีกเดินชิดเดินชิดนั่นแหละไม่พลิกไม่พลิกสวยครับผมแล้วบล็อกนุ้ยกันมาโอเค ขึ้นมาสวยครับผมแบ็คขวาตัวนี้เติมดีครับตั้งแต่ปล่อยเทนออกไปนี่ทีมดีขึ้นแล้วอู้หูหวังโม มีใบจานฮะ จานไม่มีบอลเลย ดูครับ เอาหลงมึงกดปุ่มเฮียลูกไม่ได้ดูไฮไลท์เลย โอ้โหแม่งเหยียบคีย์บอร์ด แต่ก็โอเคครับเรตติ้งยังสูงอยู่แล้วนั่นแหละพลิกพลิกได้ปะ อืมบอลย้อนหลัง ให้บังโมต่อส้นอืมไม่ครับผมแล้วนี่ไงบอล <laughs> ด่วนตามช่องตามช่องเพื่อนระวังบอลช่องนั่นไง โอเคผมจะไม่เสียประตู
ผมจะไม่เสียประตู
เฮ้ยไอ้เฮียพูดทำควยเลยนุหนูพูดทำไมหนูพูดทำไมแล้ว ตะปัก ไม่พูดคำนี้เนอะ ขวาไม่ได้ก็ใส่เลงเลยระยะนั้น นั่นแหละซัดเลยไหมยังครับรอเพื่อนเติมไม่ได้ไปเองสวยพิงแล้วสวยมากโซเอ้ยยังแล้วไปนี่นี่ไง โอ้โห โมเซล่าเฮ้ยมันยิงต่อเนื่องดีว่ะ เอาจริงๆใครเล่น career ก็ลองเอาไปเล่นได้นะเว้ยผมว่ามันเป็นมิดฟิลด์ที่แบบอนาคตไกลมากอ่ะ โอ้โหแค่กักโปกับกองเต้ก็พออ่ะอีกคนมันเล่นอยู่ตรงไหนไม่รู้ แล้วดูครับผมยิงอัดกันเองโอ้โหแล้วอือหือเอ้าแล้ว โอ้โห ยี่มึงโคตรใจดีแล้วคือปั้นดีอาร์ครับผม ดูจังหวะขึ้น อือหือกูว่ากูก็เคยทำ <laughs> ไม่ล้ำด้วยโอเคเฮลิกแล้วดูดูการเคาะบอลนั่นไงแล้วได้สั้นตุ้ง ไอ้ลูกคอกูมาเลยแล้วทดเจ็บครบแล้วจานจานเป่าก่อนก็ได้ทีมทำเยอะ กรรมการโอเค ห้าต่อศูนย์ครับผมแล้วโอ้โหยิงจนบัก เส้นของบอลสู้วัตฟอร์ดไม่ได้แล้วยิงไปสิบสี่อ่ะเขายิงแค่สี่โอ้แล้วผ่านบอลเราเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะเราอย่าเพิ่งยุ่งกับสโมสรเดี๋ยวขอดูหน่อยทีมชาติถ้าได้ดวลกับเยอรมันก็มีโมเซล่าปะ ผมยังเป็นสำรองในทีมชาติเหมือนกันว่ะ แล้วเฮ้ยได้เกมกับเยอรมันได้ลงตัวจริงเฮ้ยน่าสนหน้าเป้าเป็นอเดเยมี่สำรองเป็นจูเลียนบันมีโจโชกิมมิกยืนตรงกลางใช่ไหมซูเล่ลูดิเกอร์เอ่อปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็ไกลคนไม่รู้จักแล้วก็ประตูเป็นโอเตก้าโอเตก้านี่ไม่รู้จักที่มาเล่นนี่ไม่ใช่อะไรนะอยากมาเล่นกับฮาแลนด์แล้วก็โอเดกาดครับเหงาๆขอชิวๆแล้วกัน part นี้สัปดาห์นี้น่าจะได้แค่ชิวๆครับผมเดี๋ยวค่อยมาซีเรียสอีกทีคือสัปดาห์หน้าชอบบรรยากาศที่เราได้นั่งเร่ไรนั่งวงกับเพื่อนที่รู้ใจ จะหาสิ่งใดไม่เคยเสื่อมคลาย ก็คือเจอทีมใหญ่นะครับอย่างเยอรมันเป็นแชมป์โลกกี่สมัยไม่รู้ครับแต่เดี๋ยวหลังจากจบฤดูกาลนี้กูจะไปซัดบอลโลกแล้วกูจะเป็นแชมป์ให้มึงดูเย้เก้ ค่อยๆเล่นไปครับตัวนักเตะเรามันชื่อชั้นมันสู้ยากอยู่แล้วครับผมมีชื่อชั้นดีๆก็อยู่แค่สามคนเอง <laughs> ไอ้เหี้ยจะอวยอะไรก็ต้องอวยตัวเองไปด้วยครับแล้วมาแล้วโอเดกาดโอเดกาดไปซ้ายไม่ได้โอ้โหต้องดึงแล้วสัดซ้าย แล้วออกโอเคได้เต็มมุม อาแลนถอยมาเล่นต่ำครับแล้วดูโอเดกาด ยังได้จบ ไปย้อยๆเสาแรกมันไม่มีใครโอ้โห เอลิงเหรอ โอ้เข้ามาหนักจัดเดยมี่ครับแล้วมาต่อจูเลียนบันมาแล้วโอเคระวังแล้วเปลี่ยนออกซ้ายสวยเลย ปีกซ้ายปีกขวาผมไม่รู้จักเลยอ่ะ น่าจะเป็นตัวดาวรุ่งครับผม อุ้ยอุ้ยเดิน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  นั่นแหละชิดชิดหน่อย โอ้โหระวังยิงไกลแล้วนี่การดโอ้โห มันยืนบังเรามองไม่เห็นด้านหน้าเว้ยเห็น action ผมมันออกช้ามากเลย เนี่ยโอ้โหแล้วกลางไม่เดิน มันไม่ควรเซฟไม่ได้อะคือแม่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะลูกอย่างเงี้ยที่เคยเซฟมา มามาลองเซฟไปเยอะก็ได้เผื่อได้เซฟไปเยอะครับมาแล้วครับแฮกแฮกตรงกลางมีนะระวัง เดินชิดเดินชิดพวกสวย ลุยการแล้วสวยโอ้โห เซฟเป็นไงวะแล้วโอ้โหไปตั้งให้เขาอีกระวังระวังระวังเลย เดินชิดเดินชิด จังหวะเมื่อกี้เซฟได้ไงไม่รู้แล้วระวังตรงกลางนั่นไงแล้วนุยมานุยมาแล้วโอ้โหมันก็ต้องออกอ่ะ มึงไม่ดูตัวสอดตรงกลางวะเพื่อน โอ้โหดูดิเนี่ยไอ้ตรงนั้นมันโล่งเว้ยผมก็ต้องออกดิไม่งั้นก็โดนล่อเป้าครับผมแล้วโอ้โหแม่งล่อยิ่งกว่าเป้าอีกสองลูกครับผมจากเยอรมันโอ้โหความต่าง อ่ะอย่างน้อยก็ได้วัดความต่างอ่ะถึงจะเป็น friendly match แต่โอ้โห วัดความต่างกันเลยอ่ะถ้าเราจะเป็นแชมป์โลกอ่ะมึงดูดิเยอรมันขนาดว่าเราเป็นแชมป์ยูโรล่าสุดนะ โอ้สวยเลยครับอเดมี่เดมี่ตัวตัวรอเพื่อนสอดแล้วยังไงมาแล้วนุยนุยแล้วนุยกาดโอ้โห นี่แหละที่เขาว่าตรงเป็นตัวโอ้ยขอบคุณครับ ล้ำหน้า โอ้โหตาขยับมาปิดมุมอย่างสวยโอ้โหปลายเท้า นั่นแหละขึ้นเกมดีสี่สิบห้าทีครบแล้ว อีกเลยสวยให้นั่นแหละ ยัดฮาแลนด์บอกยัดกูอย่างนี้ยัดขี้ดีกว่าฮาแลนด์ต้องออกมาเองโอ้โห เขาทำเขาไม่ได้เลยดูยืนเก็บรับอย่างนี้เอาได้แล้วโอ้เป็นมาร์ตินโอ้โห ติดลูดิเกอร์ อ๋อจบครึ่งแรกครับผมศูนย์ต่อสองโอ้ยพอนานๆเล่นทีมชาติแล้วเจอกับพวกทีมใหญ่ๆอย่างนี้ก็สนุกดีว่ะผมบอกเลยครับมัน เห็นอะไรได้หลายๆอย่างว่าถ้ามึงจะไปถึงแชมป์โลกอ่ะมึงต้องดีกว่านี้อีกเยอะเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยสวยเลยตามมาตามมา โอเค แล้วระวังโดนบีบให้ง่ายๆก่อนสวยแล้วเอานุยนุยกูโดนอีกแล้วเนี่ยนุยกูโดนอีกแล้วแล้วนุยการโอ้โห ผมหลุดตำแหน่งปะวะ ว่ากูก็เนี่ยจังก้าแบบจึ๊กรอแล้วครับผม โอ้โห ปิดเสาแรกมากเกิน ของบอลให้ได้ก่อนทีมไม่เป็นไร friendly match มันคือการฝึกซ้อมไป เพื่อที่บอลโลกจะได้สู้กับเขาได้ basic เขาดี ดูครับผมมาโอ้โหเป็นระบบ เป็นระบบระเบียบเลยแล้วนุยกัดโอ้โห ตรงเป็นตุง อืมแล้ว คือแม่งก็ยืนกันอยู่ตรงนั้นนะดูดิ แล้วปาดลอดดากมาเลยครับผมนุยการก็ไม่ทัน นาทีที่หกสิบมึงยังไม่ได้โอกาสจบเขาเลยมั้ง สวยแล้วได้ ฮาแลนด์โอ้โหแล้วดูแค่ขึ้นเกมก็ยากแล้วเอาโอเคฮาแลนด์ได้กดแล้วตีเซฟโอ้โห ไปครับแล้วสวย ไม่ใช่ แล้วเขาเก็บได้ด้วยบอลสวนอีกแล้วโอเคบี้ pressing สวยมาก ฮาแลนด์ไม่ได้ครับสวย อือได้อยู่ฮาแลนด์แล้วซัดเอง แล้วบอลสวนมาที่อเดยมี่ยังสดอยู่อเด เป็นกานาบี้ครับผมกูเรียกชื่อมวยหมดแล้วไอ้เหี้ยโดนยิงจนลวนแล้วมาแล้วนี่อเดยมี่ โอ้ขึ้นทางเดิมเฮ้ยเฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยหน่อยโอ้แล้วโจชูกิมิกมาเอง กิมิกกิมิกโอเค สวยแล้วหนุ่ยกาดโอ้โห มาเตะมุมโอ้สองสองไหมมาดูหน่อยแล้วได้นุยนุยโอ้ยแล้วโอเคโอ้โห นี่กูจะโดนทุกดอกเลยใช่ไหมเนี่ย มาบริการเล่นสองคนกับฮาแลนด์มึงเล่นเหมือนตอนเล่นยูโรได้ไหม เหมือนทีมจะฟอร์ม drop ว่ะไอ้เบอร์เจ็ดนี่ก็ตัวหลักตอนยูโรนะแล้วสวยครับผมโอเดการ์ดโอเดโอเดโอ้โหช้าไป ยังไงโอเคแล้วสวยคืนก่อนนั่นแหละอาแลนด์โอเดการ์ดโอ้โหมึงยังเซฟอีกเหรอ ขอหนึ่งประตูขอแค่หนึ่งประตูครับปลอบใจโอ้โห เอ้ยเอามาไหนๆไม่ได้แล้วแม่งยิงกูอีกหนึ่งประตูเลยมาโอ้โหแล้วมาจริง มาจริงนุยการมานี่ไงโอ้โหเฮ้ย กูพูดจริงๆนะ เป็นสโมสรเรตติ้งขนาดนี้กูโดน drop ไปแล้วครับผมแต่นี่คือ ห้าจุดแปด ได้อยู่จนจบเกม โอ้แล้วโอ้โหแม่งโหกันหนักเลยมึงโหทำเหี้ยอะไร friendly match ไอสัตว์ ขอโทษขอโทษขอโทษกองเชียร์ครับผมขอบคุณที่เข้ามาเชียร์ครับมันก็ต้องมีกันบ้างวัดระดับได้เลยอ่ะว่าเยอรมันกับเราแม่งยังห่างกันคนละหลุมกันเลย <laughs> คนละขุมถ้าหลุมนี่ไม่น่าใช่เยอรมัน อุ้ยครองบอลเหนือกว่าด้วยแต่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่รู้จะนับดีไหมแล้วก็จบเท่ากันนะเจ็ดต่อเจ็ดจริงปะเนี่ยทำไมกูไม่เห็นทีมเราได้จบเลยวะแล้วเดี๋ยวเกมต่อไปเจอกับโปรตุเกสเนี่ยน่าจะหนีมันครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีคือตอน underrate เลยสำหรับคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวผมขอสั้นๆแค่นี้ก่อนนะถ้าใครไม่รู้ครับว่าทำไมถึงสั้นก็กลับไปดูต้นคลิปที่แล้ว <laughs> ตอนนี้ที่บ้านกูมีคนติดโควิด ก็เดี๋ยวไลฟ์สดวันพุธพฤหัสเอาง่ายๆอาทิตย์เนี้ยหยุดไปก่อนนะครับแล้วก็คลิปเดี๋ยวลงเหมือนเดิมครับผมแต่จะสั้นหน่อยอาจจะเป็นคลิปละสองแมตช์ก็น่าจะสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ครับผมขออภัยจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็ชอบกดไลค์ครับผมคอมเมนต์พูดคุยชอบมาก subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูnuneztoนุยกาดครับผมดูแล้วจากปฏิทินเนี่ยอีกไม่นานครับเราก็จะจบฤดูกาลแล้วนะเพราะดูจากทรงกูอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงทุกเกมครับผมก็ถือว่าเป็นผลพวงที่ดีจะได้ไปเล่นเซนเตอร์แบ็กสักที แล้วก็พูดถึงไหนแล้วไม่รู้ครับผมเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ